ากยากคักยากแน่ยากกระดอกกระเดียจักสิยากน้ำข้นตาบอดจักสิยากน้ำข้นตาดีพี่น้องเอ้ยหมู่เก้านี่ผู้ใดเลี้ยงแม่เป็นคือข่อยบอเพิ่นคือว่าผู้ใดพ่อแม่ยืนอยู่น้ำได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อพุ่มของลูกของเต้าพระอรหันต์ของบ้านได้บุญหลายบาท่าข่อยนะนะมิตาบาปอีนี่เศร้ากระดาเที่ยงกระดาเลี้ยงกระดาใหญ่เอ้ย แต่ว่ามันก็เป็นตาดาเด้อข่อยจังดาเป็นตาใจให้ตัวจังว่าได้ออกเงื่อนออกซ่านมากกันสิอยู่น้ำเล่าซ้ำโคกกับสากซ้ำถวยกับซ้อนยาเอ้ย อันผู้ขาค้นกลางเนาะอันเว้าน้ำแม่ก็พร้อมผัวเว้าน้ำผัวก็พร้อมแม่อ้อมซ่อมอยากให้ฮักอยากให้เพียงกันตั้งเงื่อนเดียวกันบ่ฮักกันขยอนยังเบิดหมู่เก่าพี่น้องเอ้ย อันออกจากเงื่อนจากซ่านมาน้ำหาผัวผัวก็ลงเงื่อนไปตั้งแต่แรงวันนี้ประท่านนี่โง่มากอยู่ใหญ่เป็ดสั้นให้ลูก อยู่คุมใดเนาะไปทั้งเหนือแบบว่าอยู่ทั้งใต้ไปทั้งใต้กับว่าอยู่กลางบ้านเล่นพอวอพอวอว่าแม่นหมาบ่เดือนเก้ายาเอ้ย ผัวคอยนั่นซื้อทิศ ซื้ออีหลีอาทิตย์รอเสนา จุ่มเดียวกันล่ะก็แม่อนงแต่ว่าขอไม่ได้ขึ้นน้ำผัวดอกกันผู้ขานยังเคลื่อน้ำค่ำอยู่ไง อันไปน้ำหาผัวใจบ่ดีตัวผัวบ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะสมัยสมือผู้ชายมีกิ๊กผู้หญิงมีกักที่ไหนไม่มีกิ๊กไม่มีกักแปลว่าที่นั่นไม่มีคลื่นวันทูคอสมัยสมือนี่คลื่นโทรศัพท์ฮอดใส่ยาเอ้ยวันทูคอดีแท้ทูหมูฮอดใส่ลากเล่นผัวกันผู้ละคนถือสองเคียงสามเคียงอ้อมเอวอยู่ไงอันผู้ขานี่เป็นอสมหมู่เก่าบ้านโน้นหันนี่ล่ะ จ้าสิยากน้ำไทยบ้านจ้าสิยากน้ำประชุมจ้าสิยากน้ำผัวโทรหากับบ่รับสายบัดย้ำรับสายเขาว่าแบดเบิดจะเป็นข่อยได้ข่อยเปิดผัวผู้เจ้าเป็นจังซี่บ่ใหญ่บ้านมุต้องข่อยบัดย่อยาสูต้นบ่แม่นเบ้าขายหน้าได้ยาเอ้ยลากเล่นผัวกันข่อยกระใจบ่ดีผัวข้าใครอย่าแต่แต่ได้ถ้าไม่กลัวรอชีนาระเบิด เอ้ยแต่อีอ้อยใจแดนอีสานมันยังว่าผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้องผัวน้องหลายๆเนาะใหญ่เนาะ บ่ว่าไผล่ะยาเอ้ยสมัยซุมื้อนี่อชมอเฮงไปประชุมดู อันคันผัวเป็นผู้ซอยจังซี่ก็บ่ดีดอกใหญ่เอ้ยผัวเป็นผู้ซอยเจ้าหน่อยก็มากันกับอสม เจ้าหน่อยอสมก็เป็นกันกับอบต ไปประชุมดู ดูใหญ่เอ้ยไปเฮ็ดหยังญาติกันแต่ผัวกัน ไปเทศหลังบ้านใหญ่พระกำลังเทศอยู่เฮือนเจ้าภาพก็เฮือนผิดกันผิดกัน ได้ยินแต่เสียงด่ากันใหญ่มานํมาผัวอยู่ในบ่อนผัวบ่เมีย ดึงขาออกจากมุ้งคุณก็มีโอ้ยเงี้ยนข้างหนึ่งผัดฟังเทศเงี้ยนข้างหนึ่งผัดญาติผัวกัน หาแล้วใจเงี้ยนติดกันอย่าจะดีใจเด้อเอาแกงมาไม่เอาต้มปลาคอมาส่งเด้อดูมาเขามาส่งเจ้าของนั่นน่ะ แต่แต่เขาเอามายืนผัวเขา สมัยมันนั่นไงคอยกระใจบ่ดีสันละยาเอ้ย ออกจากเงื่อนจากสั้นไปน้ำหาผัวก็จะอยู่เงื่อนก็จะได้ด่าตาตาบอดใช่กับแม่ผัวผัวกับแม่เมตื่นตั้งแต่ก่อนไก่ขันโกกอันแม่ก็คือกันได้ไงหาหลังมือนอนบ่หลับข่อยก็ผัวไปเล่นปอกเด้งจังสิไปสั้นให้ลูกผัวเป็นผู้สั้นเมียเป็นผู้นับเงิน ไปน้ำกันตอนน้องผัวทอเมียไพ่นักซอยกันหักหยาบซอยกันดึงเป็นว่ามันจะห่างจังมี ยาเอ้ยข้ามือใดใดใครได้มือใดบ่ได้มันอารมณ์เสียเดี๋ยวบุเจ้าว่าบ่มานอนหอนเงี้ยอาบน้ำแล้วไงเอ้ยเปิดพัดลมเย็นช่วยๆบ่บ่ข้าวได้ยินเสียงกับโคกอันเสียงสากับโคกน้อยตั้งดังป๊อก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 เขาขอว่าออกมาสอบมาเมืองมันหยังเนาะฮะนี่คอยว่า คอยว่ามันหนูหนูคนเงี้ยน เมื่อแม่หนูจะแล้วหนูใหญ่ หาหน้าใหญ่ นอนเง่าหาน่ะตั้งปอกปอกอยู่บ่หลับบ่นอนเป๋คนตาบอดหมดจากย้ำกลางคืนย้ำกลางเว้นหาแล้วมือคอยเอาโคกกับสากน้อยไปเสียง พอได้ถุงพลาสติกก็ยองดังกว่าขากว่าขาอยู่ โอ้ยจะเป็นคอยเปิดหาแล้วมือตีสองเคยมีบ่ใจปลุกคอยหนึ่งเขา ลูกเด้อนี่ลูกเด้อลูกเด้อแจ้งเด้อหลวงพ่อจิมาบิณฑบาตพะนะ ไก่ขันมาได้เอิ้นคอยมานั่นหลวงพ่อมาไหนจิมาบิณฑบาตตีสองคอยระวัง คอยศูนย์เนาะ แล้วก็มันกระใจให้ได้กินกับว่าบ่ได้กินเดียวเป็นหวานเข้มจางยากตั้งแต่น้ำผู้เดียวใหญ่เอ้ยตาบอดปากเบ้ามือสี่ตัวเดี๋ยวก็จะได้นั่นเดี๋ยวก็จะจะได้นี่เดี๋ยวก็มาเบิดเดี๋ยวก็ผู้เบิด โอ้ยมันเข่าแล้วนะใหญ่เอ้ยเข่าไม่หนึ่งอ่อนไปไหนแล้วไปไหนหอมไปไหนกับว่ามันหิวมันเหม็นกูบ่มักกูบ่มักมึงใส่เข่ามาด่างมือเดี๋ยวมึงท่าแป้งไปว่าอยู่เข่ากะแข็งแข็งมันว่ามาจนคุ้นแข็งมาไหนมันกระยำได้ยำบ่ได้มันเอากับสากน้อยมาต่ำไงเอ้ย สั่งบักฆ่าข้อมันตายนี่ โอ้ยจะมาก่อนนายจะถือหลายคนอยู่เหรอมุกเนาะ อย่าออกมาเด้อทางในคนจะเก็บผู้ละร้อย เอาเมืองโลดจังหน่อยเฮงสิมวนกว่านี้ ยาเอ้ยไปนำหาผัวมาเห็นปั่นจักรยานอ้อมบ้าน อันเมื่อเป็นว่าบ่มีมอเตอร์ไซค์หรือมอเตอร์ไซค์หรือมีอยู่ให้ผัว มาแม่ค่อยๆมา เป็นเจ้าเจียมเนาะ สาธุอยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่เด้อ ดีกูผู้หัวซื่อๆอยู่ผ้าตะพี่ล่มในแม่น้องแม่ขั้วน่ะเนาะ เดี๋ยวก็ลูกมาโอเดี๋ยวก็ลูกมาโอ ฮอดบางไหนก็โฮไปตำวันครับเนาะโอ้ยเป็นแต่แม่หมายหลายเนาะมุก ยาเอ้ยปั่นจักรยานน้ำหาผัวแต่พอเห็นก็เลยไปเศร้ามีแห้งอยู่ร้านค้าเศร้ามีแห้งบอกว่าข้าวแม่ค้ามาถามมึงมาแต่ใส่ละนี่พอก็เลยว่ามันจะน้ำหาผัวแม่ค้าเห็นผัวเขาบอกมาเช่นหลอกเขาไปหมื่นมาเป็กไปบ่เห็นได้หรอบ่เห็นที่อาทิตย์รอเสนาน่ะพอก็ว่าสิบ่เห็นบ่เห็นพะนะ ก็เลยว่าแม่ค้าจะเป็นฮอนให้เอาให้เอาเรื่องมาแก่ฮอนเนี่ยก็เลยแม่ค้าก็เลยว่ามึงจะเอาน้ำส้มหรือจะเอาน้ำโคกหรือจะเอาสปอนเซอร์ดิพะนะ พอเอาศูนย์แล้วเนี่ยไงโอ้ยจะเป็นแม่ค้าตาบ่มีคนหน่อยแล้วระดับเครือน้ำคำไม่กินนะคะน้ำสปอนเซอร์พอว่า เอามึงสิกินหยังโอ้น้ำส้มน้ำโคกมันน้ำเด็กน้อยเว้นบอกเขาเลี้ยงบ้านเด็กเมื่อบ้านนี่บอกว่า เออแจกขนมอ้อมโรงเรียนหนึ่งขวดกระว่างสิล่ะเอาไว้ให้เด็กน้อยคุณขวดกระว่างสิล่ะเอามึงจะกินหยังสันว่ารุ่นนี้มันต้องน้ำมหาลัยขวดกระว่างสันเนี่ยน้ำประถมน้ำมัธยมบ่ว่าจะกินเด้อรุ่นนี้มันต้องน้ำราชภัฏ แม่ค้าก็งงว่าเป็นไก่ตาแตกไงเอ้ยน้ำหยังน้ำราชภัฏปะนะพอเขาว่าลีโอฮะดิ แม่ค้าว่าลีโอบ่มีปะนะพอก็เลยว่าลีโอบ่มีเกาลีสั่งลีหมีลีหมาลีแมวเขามาหรือว่าจะมันมีหรอกก็ว่าสินะเนี่ย แม่ค้าเอาสร้างมาตั้งจึกสามขวดยาเอ้ยมาเปิดขวดให้คอยใจละเปิดขวดแรกกำลังสิงัดขวดที่สองพอเขาห้องรัดไว้ยาว ปากก้อนเด็กมันไม่มาหายหนูขวดกระว่างที่เปิดแต่ละขวดได้แม่ขวดกระว่างที่เลย ไงเอ้ยแม่ค้าที่พิษตับข่อยเด้อใดบ่เนี่ยตาคงขวางจะเอาเปิดได้เองมันตั้งถึงใจมึงอีอชมอีอชขี่ เป็นอชมก็ได้เป็นอชขี่บัดนี้ ยาเอ้ย มีแต่ไทยเจ้าของแต่ละมา เออ จ้าตุห้องแห้งๆโลด มันจังสวง อามาเทละหาร้อยโลดมันจังบ่ได้มาดู ไงเอ้ย พี่น้องมาแต่อุดรอีแม่เรามายามก็เลยเอามาฟังเทศน์นำว่าสิเมื่อแต่เมื่อวานนี่ล่ะก็เลยล็อกไว้บ่ให้เมีย เนี่ย สาธุอันพอใจแล้วบาดนี้ ว่าช้างสามขวด ขวดแรกยาเอ้ยสาธุใบหาชิบอีแม่ สาธุอยู่ดีไม่แห้งเด้อแบมือออกยา โอ้ยตีซ้ำพัดลมเนี่ยอ่ะแม่นี่ให้อีก โอ้ยใจปั๊มตัว เคลื่อนนำค่ำบ่ขี่ลายเด้อ ค่อยๆย่างเด้อ ล่มลงไปหันเลยเป็นน้ำพายบันย่อจะสุดก้อนปฏิว่าอีก ไงเอ้ย กะกินใจแล้วบันขวดแรกหายใจสองเที่ยวเท่านั้นแหละยาเอ้ยหลอดไม่ต้องแก้วไม่มียกสดเพียวๆ กึบมาเลยลึบกึบกึบมาเลยลึบกึบกึบมาเลยลึบกึบกึบฮ่ากึบมาเลยลึบกึบกึบ ยาเอ้ยขวดแรกเบิดเนาะ ตาอะไรพ่อตา ลิ้นก็รั่วได้บัดเมืองกันเด้อเครือนำคำเลยผู้ใดอยู่ทางไหนก็ได้อชมอมาโดนหันคือชิมเมาแล้วล่ะ เปิดขวดที่สองต่อ ขวดที่สองว่าอะไรครึ่งหนึ่ง ยาเอ้ยนั่งกับบุยูเอวอ่อนอ่อนไว้มันเล็กน้อยสามเหลี่ยมนี่แต่ชิมู หมูลงมาได้ก็คือเห็นแต่หน้าผัว อยู่ตั้งไหนเนาะพี่อาทิตย์ล่อเสียหน้าเนาะแหงรอได้ผัวข่อยไงจุ่มล่อเสียหน้ามีแตะปูใครใคร แต่ว่าข่อยเรียนน้ำหลับบ่ได้เตียงพ่อบาทเด้อข่อยบ่โอ้ ยา ขวดที่สองเบิดแล้วก็เลยบอกแม่ค้าแม่ค้ามานี่สักก่อน แม่หยังล่ะว่าขวดสุดท้ายนี่เอาขึ้นสักก่อนเลยวะ ก็ที่กินนี่บ่หวานเฮียนแต่แต่ซ้ำนี่ก็สิได้จำจักรยานไว้อยู่กันเลยวะ แม่ค้าก็เลยว่าซื้อละห้ามคืนมันนะ ก็ขี้ไล่เนาะยายแม่ค้าก็ได้ข้าฉันก็เอาถุงมาใส่ให้เนี่ย แม่ค้าก็ว่าบ่ต้องใส่ถุงดอกเปิดก็ว่าท่านเปิดตัวกำข้อขวดย่างออกจากร้านค้าโลดพะนะเนี่ย แม่ค้าแม่ค้าหมู่เขาผมเป็นจังสี่ที่ขี้ที่ฮอดถุง ก็จะขี้ที่ปานนั้นก็จังที่เปิดร้านค้าให้ยังปิดประตูไว้เด้อว่าขายเตียนเจ้าของมันจะไม่ได้ใส่ถุงก่อน ยาเอ้ยมือกลางซ้ายนี่กำข้อขวดเนี่ยขี่ตะแล่เดินหน้าเก้าหนึ่งถอยหลังสองเดินหน้าหาสามถอยหลังหนึ่งคือคือว่าหาสามเนี่ย อย่าว่าหาสามเด้อ ยังจะได้แต่เจ็ดสามหนดนะ ปากมันคือขยายไปเจ็ดสาม ยาเอ้ยเด็กกองเจาะอยู่มันเป็นง้วน้อยหัดยางเอาหนด ยา แม่ค้าเล่นออกจากร้านค้ามาตาสวดบ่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 ขอรับเป็นไฟไหม้เฮียนอีนี่พานะบอกกันเลยว่าแม่หยังฮะล่ะก็เมาแล้วเนี่ยมึงมาทันจ่ายเงินกูบันนั้นเนี่ย โอ้ยคนพ่อหน้าผาพ่อผืนเฮ็ดหยังก็เอาไว้ซื้อไว้เสียงไปเด้เพื่อนำคำเพื่อนำคำเด้จะบอกนะจะบอกให้บอกกะบางหัวจักบ่เมื่อนี้ลูกเต้าไม่ใช่หนูพ่อยอีพ่อยันยงประเทศบุญหาเจ้าหัวจักบ่ฮู้นั่นละลงซื้อไว้ไผล่ะคุณตะวัดชัยเครือน้ำ แต่ใจเอาเด้อผู้ใดทวัดชัยก็ได้ คอยเช่น ยาเอ้ยเพิ่นมาสุราเรากินเมาแล้วก็โหกินบ่โหบ่ห้องสิเสียแป้งผู้เพิ่นขายผู้ยิ่งตายเบิดบ้านบ่จะได้ตอนเราเฮียขั้นในตัวมื้อเราขั้นในเขาหมู่เบี้ยลูกและเมียอยู่บ้านกินขี้กระจางมันเพิ่นว่าศรีสะเกษบ้านอาจารย์อมรเทพเพิ่นว่าอยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเอง จอกหนึ่งหูสั้นสองรองจอกสองหูสั้นทีดีจอกสามเห็นฟ้าต่อไม่มีจอกสี่จอกห้าเห็นป้าว่าเป็นเมียเมื่อนี้ก็บ่เป็นมีอยู่บอกผู้ตาหวานหวาน คือชาวบ้านฉันบอกว่า ยาเอ้ย กินหน่อย กินหลายเป็นผีกินพอดีเป็นยาได้ยาเอ้ยแต่ว่าแม่ยาแม่ยิ่งกินเหล้ากินเบียร์มันบ่ดีเด้อบอกไว้เด้อกินเหล้าบ่จังห้ามมันละไงให้รู้จักเฮียนสามน้ำสี่ก็จะว่าเฮียนสามแม่หยังก็จะว่าเนี่ยจะว่าแฟนต้ามิลินดาโคกจะจะว่าเด้อ ยาเอ้ย สินไก่เฮียพ่อสิน มันไม่เหมือนผู้ชายนะผู้หญิงเมานะผู้ชายกางเกงอยู่ดากก็น่าดูนะโอเท่กันว่าแต่ว่าผู้หญิงสินเฮียนี่ดูไม่ได้ โดยเฉพาะอชมอมันนุ่นหัน มือกลางซ้ายกำก็ขวดเน็บขีดตะแลมือกลางขวากระจับหัวสินไว้ไง แต่ว่าข้างหน้านี่ดึงขึ้นอยู่เด้ แต่ว่าไม่รู้ทำไมข้างหลังเนี่ยลงโชยหมาพาเรากวน กูจีหอดยังไงวะเนาะ หอดทางสี่แยกกำลังสีเลี้ยวซ้ายมาเด้อกวัดเอ้ยตื่นไง เออปูปลาน้ำเต้า สีหาเยี่ยว ปอกแปดปอกเก้าอยู่ใส่มาอยู่ในเนื้อในขิ้งอยู่ตับอยู่ปอดอยู่ใส่น้อยใส่ใหญ่กูเด้อไปว่าตื่นหยังตีญาตื่นหมาอะไร หมาแล่นออกจากพุ่มดอกไม้เห็นข่อยยุดจึกโลดข่อยกระเบกแอ๊ะโลดเลย ญาเอ้ย มันเห็นข่อยมันกึ่งตาจะข่อย เมืองข่อยขาคักเมืองกับบ่เมืองซื่อๆยิ้มใส่ข่อยพ่อบอกปากกว้างแก้วสันแก้วยาวเห็นเหมือนอารมณ์กูเป็นพี่น้องเขามึงตีข่อยว่า ข่อยชกซ้ายกับซ้ายน้ำข่อยข่อยชกขวากับขวาน้ำข่อย โอ้ยคุณยังอยู่ชุมพรอยู่ทางไหนเนาะ โอ้ย ไล่หมาให้กันเด้อ เมืองกันเด้อลำมาหน้าเลย จะปากแห้งจุ่มผู้เบาเข้าไปได้ลำมาหน้า ยาเอ้ย หมาเห็นข่อยขวากอะไรรถเดี๋ยวเนาะข่อยญาติมันโขบเนาะขวากระยกขวดเราใช่พร้อมเซ่ เอ๊ะหมานี่ขวากระบ้าง เลียนไปอาดลาดเลยขังบอบัดนี่ก็ว่ามึงอย่ามาเก่งกับอสมหมู่เก้านะ เฮาใช่แหละไงข่อยจาด แต่ว่าหมาเฮา กับบอช่ำบายใจ บอช่ำบายใจแนวไหนกินยาผัวข่อยบอยู่เฮี้ยงคืนหนึ่งมาแรงในคืนที่สองมึงจังหนึ่งคือมันถากมันถางมันเหยาะมันเยยมัน มันมาจังไหนกินไง เมื่อหมาหมูเข้าว่าข่อยเป็นแม่ห้างดีมัน เออ เออ ใจบ่ดีคิดน้ำผัว เมืองกันเด้อคันรอดเสียหน้าป่าดิญาติได้รับมาหน้าอีหลี เมื่อมัทนีเมาสุราได้พักใต้ถุนบ้านตกเวลาวิกาลแม่จันทีไม่สบายใจจะโศกสันพิไรรำพันว่าอย่างไรน้อมจิตใจรับฟังต่อไปเถิดสาธุชน